AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางทีมผู้ประสานงานแล้วก็ทางสวทชนะครับที่ให้เกียรติทางสมาคมนะครับได้มีโอกาสได้ขึ้นมาพูดคุยนะครับแล้วแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในวันนี้นะครับก่อนอื่นจะบอกว่าจริงๆสมาคมปลานิลไทยเนี่ยเป็นสมาคมน้องใหม่เลยนะครับเพิ่งก่อตั้งมาไม่เกินสี่เดือนนะครับเราจดทะเบียนที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยการรวมตัวกันของหลวงพ่อฟักนะครับมีผู้มีผู้เลี้ยงปลาทั่วประเทศนะครับที่เข้ามารวมตัวกันนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่งเริ่มดำเนินกิจกรรมนะครับมีการประชุมเรียกว่า ออกไปในภูมิภาคนะครับทั่วประเทศนะครับก็เรียกว่า เป็นน้องใหม่แล้วกันเพิ่งเริ่มทำกิจกรรมนะครับทีนี้วันนี้เราได้โจหัวทางทางสวทชว่าอยากให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกนะครับเป็นไปได้ยังไงที่เรายกระดับปลานิลไทยเพื่อการส่งออกนะครับก็ขออนุญาตแชร์มุมมองแล้วกันนะครับว่าในฐานะที่เรา อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานเราเห็นอย่างไรนะครับในฐานะของสมาคมนะครับก็อันดับแรกเลยเนี่ยผมอยากจะถ้าเราพูดถึงส่งออกผมอยากให้เห็นภาพใหญ่ๆก่อน นะครับว่าเอ๊ะเรา ผลผลิตในทั่วโลกเป็นยังไงในการที่เราจะไปสู่ตลาดโลกนะครับก็อย่างที่เห็นก็คือภาพรวมๆให้เห็นชัดๆก็คือว่า ปลานิลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผลผลิตผลผลิตถ้าย้อนหลังไปประมาณสิบปีเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตต่อปีอยู่ประมาณละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่ามากนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับจนถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือเป็นอัตราการเติบโตของภาคสัตว์น้ำที่ค่อนข้างเร็ว นะครับแล้วก็มีกลุ่มประเทศที่เลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะปลานิลเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงกุ้งนะครับเราจะนึกถึงตัวเลขของมูลค่าการส่งออกการค้าจำนวนมากแต่ปลานิลเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่ากุ้งแต่ถ้านับจำนวนประเทศนับจำนวนคนที่เกี่ยวข้องกับ สัตว์น้ำนี้จะเป็นจำนวนมหาศาลและมีจำนวนประเทศร้อยกว่าประเทศที่เลี้ยง นะครับบ้านเราไม่แย่นะครับเราอยู่ในระดับที่ประมาณแปด นะครับในระดับโลกแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราดูพอดีผมไม่ได้มีก็มีภาพอันนั้นที่ไม่ได้หาข้อมูลย้อนหลังมานะครับจริงๆถ้าเราดูลำดับกราฟแบบนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเราจะพบว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ลำดับที่แปดครับ บ้านเราอยู่ลำดับที่ห้าเมื่อสิบปีที่แล้ว นะครับมีสามประเทศที่แซงหน้าเราไป และเป็นประเทศเกิดใหม่สำหรับผู้เลี้ยงปลานิลนะครับก็คือบังคลาเทศบราซิลแล้วก็เวียดนาม เวียดนามนี่ใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยครับมาไม่เกินห้าปีตอนนี้แซงบ้านเราไปแล้ว นะครับก็เห็นถึงมันสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมเห็นถึง คนในประเทศเขาในการที่จะผลักดัน ผลผลิตปลานิลเพื่อการส่งออกนะครับทีนี้ มาดูบ้านเรา นะครับบ้านเราเป็นอย่างนี้ครับถ้ามองย้อนหลังไปสิบปีอัตราการเติบโตมีครับแต่น้อยมากนะครับอยู่ประมาณสักตามตัวเลขคือ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวเลขของสถิติการกรมประมง นะครับก็จะเห็นว่าเรียกว่าขึ้นนะครับแต่ว่ามันในอัตราที่ต่ำมากนะครับเรียกว่า มันก็มีเหตุผลของมันว่าทำไมมันขึ้นน้อย นะครับทีนี้ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคืออย่างนี้ครับ สถานการณ์เวลาเวลาที่เราจะเราพูดถึงว่าเราอยากจะไปข้างหน้าเนี่ยเรามองตัวเองก่อน ว่า status เราเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นก็คืออย่างเมื่อกี้ซ้อนภาพเมื่อกี้คือว่าเรารู้แล้วแหละว่า ผลผลิตเรามันนิ่งๆนะครับ สังเกตว่าตัวเลขมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เหตุผลที่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาจากหลักๆเลยคือเราเนื่องจากเราผลผลิตปลานิลเป็นผลผลิตเพื่อบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก นะครับการส่งออกน้อยมากเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูภายหลังนะครับว่าส่งออกมันน้อยลงอย่างไร นะครับหลักๆเลยคู่แข่งเราในโลกนะครับก็คือจีนนะครับจีนเนี่ยเรียกว่าเขามีกลยุทธ์ในการที่จะขยาย คุณกิจกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเขาอะโดยการที่ให้เลี้ยงปลาเยอะๆปลานิลนะครับแต่ว่าเขา subsidize ผู้ผลิตผู้ส่งออกเนี่ย นะครับพูดง่ายๆเวลาส่งออกคนส่งออกได้เงินคืนอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเขาขายเขาซื้อปลามาเท่าไหร่ผลิตเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่เขาขายออกยังมีเงินทอนกลับมาอีกนะครับนั่นคือ advantage ที่ ผู้ส่งออกจีนได้รับแต่บ้านเราไม่มีเพราะฉะนั้นทันทีที่จีนเริ่มกลยุทธ์นี้เราก็ส่งออกไม่ได้เราสู้ไม่ได้เลยนะครับ ผู้ปลายทางผู้ซื้อยินดีครับที่จะซื้อปลา พรีเมียมจากบ้านเราแต่มันพรีเมียมไม่มากพอฮะคือคุยง่ายคุณจะถามมาไปขายราคาสูงๆแข่งกับเขาได้นะครับเขายอมซื้อราคาเราสูงกว่าจริงแต่มันสุดท้ายราคาก็เป็นตัว lead นะครับ แล้วแต่ว่าผมสิ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตก็ keep in mind ไว้นะครับ คือจริงๆแล้วตัวเลขเหล่านี้ผมจะบอกว่ามันเป็นตัวเลขทางที่เกิดการรวบรวมจากทางกรมประมงจริงแต่ผมว่า อาจให้ keep in mind ไว้ว่าตัวเลขเหล่านี้อาจจะเป็นมีความคลาดเคลื่อนระดับหนึ่งพอสมควร เนื่องจาก มันเป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าการที่เขาจะไปรวบรวมกับจำนวนของพื้นที่เกษตรกรที่เลี้ยงจริงๆทั่วประเทศเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทำยาก นะครับแล้วก็ปริมาณการขายเนี่ย ผมก็เชื่อว่าอาจจะไม่ไม่ได้เป็นไปตามนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใกล้อาจจะอาจจะใกล้เคียงแต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องเนื่องจาก กิจกรรมที่ทำในประเทศนะครับบริโภคกันในประเทศซื้อขายตลาดสดเนี่ยซื้อขายจากบ่อวิ่งตรงหาตลาดสดมันเก็บรวบรวมข้อมูลยากมากนะครับเพราะฉะนั้นความถูกต้องแม่นยำอาจจะ ไม่ได้แบบเข้าเป้ามากนักนะครับแต่ว่าให้เห็นเป็นเทรนด์นะครับว่าประมาณนี้แหละมันก็นิ่งๆไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก นะครับ ทีนี้ อันนี้ที่ผมอยากจะให้ดูเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ามูลค่าส่งออกมันลดลงจริงไหมนะครับลองดูนี้นะครับต้องดูไปเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละทีละ step นะฮะ ดูจากแท่งนี้ก่อนนะครับเป็นผลผลิตเมื่อปีห้าเก้า นะครับแท่งนี้เป็นผลผลิตเมื่อปี หกสี่ดูเหมือนว่าจริงๆเราส่งออกในปริมาณที่เท่าๆเดิมไม่ได้ลดลง นะครับประมาณ เจ็ดพัน ตันถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ตันประมาณนี้ นะครับแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือสัดส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออก นะครับแท่งสีน้ำเงินเนี่ยคือปลานิล แช่แข็งทั้งตัวก็คือเป็น whole round นะครับเขาเอาเกล็ดออกเอา gutted ออกเอาไส้ออกนะครับปีห้าเก้าเนี่ยนะครับเราส่งไปประมาณสัก หกพัน กว่าตัน มียอดขายมัน หกพัน กว่าตัน พอมาปีหกสี่นะครับ เราลดสัดส่วนเนี่ยลงจาก หกพัน กว่าตันเหลือแค่ สามพัน กว่าตันนี่ลดลงมาครึ่งหนึ่ง นะครับ ในปีห้าเก้าเนี่ยเราขาย สินค้าปลานิลเป็นอันดับสองตัวที่อันดับสองก็คือปลาแล่แช่แข็ง เป็น frozen fillet frozen fillet ก็คือเขาเอาหนังออกครับเอาแต่เนื้อแล่แล้วเอาเอาก้างออกหมดแล้วนะครับแล้วก็แช่แข็งส่งไปนะครับปกติจะใช้ปลาประมาณสามกิโลเพื่อได้ปลาหนึ่งกิโลที่เป็น fillet นะครับปีห้าเก้าเราเนี่ยเราขายประมาณพันตัน นะครับพอมาถึงปีหกสี่เนี่ยเราขายเหลือประมาณร้อยตัน คือพูดง่ายๆลดลงมาประมาณสิบเท่า นะครับ ทีนี้เราเห็นว่าเราถ้าเรามองสัดส่วนก็คือว่า พอมูลค่าปริมาณมันเปลี่ยนสัดส่วนเปลี่ยนนะครับตัวที่เพิ่มขึ้นมาที่ทำให้ปีหกสี่มันเพิ่มขึ้นมาก ก็คือ ปลานิลแช่เย็นฟังให้ดีนะเมื่อกี้ที่แรกตัวสีน้ำเงินเป็นปลานิลแช่แข็ง ตัวสีเทาเนี่ยเป็นปลานิลแช่เย็น พอแช่เย็นปุ๊บมันหมายถึงเป็นปลาดองน้ำแข็งครับพอดองน้ำแข็งเนี่ยมันจะส่งได้ไม่ไกลก็ต้องจำอันนี้มันส่งได้ไม่ไกลแสดงว่ามันต้องส่งไปแถวๆเพื่อนบ้านเรานี่แหละไม่ลาวก็มาเลเซียนะครับเป็นพม่าก็เป็นไปได้นะครับ พอเราส่งไปใกล้เนี่ยแล้วเพื่อนบ้านเราเป็นเป็นเป็นเพื่อนบ้านที่อาจจะมีกำลังซื้อน้อย ปลาที่เขานำเข้าเนี่ยเป็นปลามูลค่าต่ำ เป็นปลาไซส์เล็กนะครับร้อยกรัมถึงสามร้อยกรัมเป็นปลาราคาถูกสังเกตไหมครับว่าในปีหกห้าเก้าไม่มีแทบจะไม่มีปลาปลานิลแช่เย็นเลย พอไปปีหกสี่ปลานิลแช่เย็นเพิ่มขึ้นไปเป็น สามพัน ตัน นะครับถามว่าดีไหมดีครับมันเป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่มันเกิดใหม่ก็ดีครับแต่ประเด็นก็คือว่ามูลค่าของเงินมันลดลงครับ เพราะว่าในปีห้าเก้าที่เราส่งออกไป เจ็ดแปดพัน ตันเรามีเงินเข้ามาประมาณหกร้อยล้าน นะครับผ่านไป ห้าหกปีนะครับส่งปลาเท่าๆเดิมคิดเป็นตัวเท่าๆเดิมแต่มูลค่าเงินมันลดไปครึ่งหนึ่ง นะครับเนื่องมาจากเราขายของที่ ไม่มีมูลค่าขายราคาถูกนะครับแล้วเราเสียตลาดหลักๆไปเลยก็คือ ปลานิลฟิเลครับ จากประมาณพันตันลงไปเหลือประมาณร้อยตัน นะครับจากการที่เราไม่สามารถแข่งขันในตลาดได้นะครับแล้วถ้าเรามองในเวลานี้เราไปถามหาโรงโรงงานแล่แช่แข็งในประเทศตอนนี้จะได้คำตอบว่าไม่มีใครแล่ปลาแล้วครับ ไม่มีโรงงานไหนที่สามารถมีคนงานมี scale up ที่เพียงพอที่จะ สามารถที่จะแล่ปลาเพื่อส่งออกได้แล้วณปัจจุบันนะครับก็แต่จะมีมีมีบางโรงงานเล็กๆนะครับอาจจะมีคนงานอยู่ห้าคนสิบคนยี่สิบคนที่พยายามยังยังทำอยู่แต่ว่าปริมาณปริมาณไม่มากนะครับ ทีนี้ คำถามต่อต่อมาว่าทำไมแล้วมันถึง status แล้วถึงเป็นแบบนี้นะครับเหตุผลสำหรับที่เรามองก็คือว่าหนึ่งตัวผลิตภัณฑ์ปลานิลจริงๆมันไม่มีการต่อยอด นะครับไม่มีการเพิ่ม แนวคิดแนวพัฒนาการบริโภคใหม่ๆนะครับสิ่งที่เราเห็นก็จะคุ้นเคยอย่างนี้ครับมีปลานิลทับทิมเผาอยู่ริมถนนนะครับมีปลาที่ขายอยู่ตามตลาดสดหรือไม่ก็ในแพปลาแบบที่เป็นที่เราเคยเห็นยี่สิบปียังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเหมือนเดิม นะครับก็ปลาที่ขายในตลาดเป็นชิวแบบนี้ขายเป็นทั้งตัวแบบนี้ นะครับเรานึกถึงเรานะครับเวลาเราบริโภคแม้กระทั่งโควิดขณะเราโดนขังอยู่ในบ้านถ้าเรานึกถึงปลาที่จะเอามาหรือเนื้อโปรตีนที่บริโภคเราจะนึกถึงปลานิลไหมครับ จะนึกถึงปลาไหมครับไม่นึกหรอกครับเพราะว่ามันกินยาก ใครจะซื้อปลามาทั้งตัวมาทอดทั้งตัวนี่ก็ผมว่าเดี๋ยวนี้คนก็คนสมัยใหม่นี้จะเริ่มทำยากแล้วครับแต่เนื้อที่เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นจะเก็บไว้ในเพื่อบริโภคเพื่อการปรุงจริงๆเนี่ย เราจะเลือกเนื้อไก่เนื้อหมู ถูกไหมฮะคำถามคือเพราะอะไรครับ เพราะมันง่ายต่อการบริโภคเราสามารถดึงออกจากห้องแช่แข็ง ทิ้งละลายแป๊บนึงแล้วเราก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็สามารถจะผัดผักจะต้มมันง่ายขึ้นนะครับนั่นคือเหตุผลที่ ตัวปลานิลมันถึงไม่ไปไหนนะครับเนื่องจากผู้ผู้ที่จะแปรรูปก็ไม่มีนะครับ perception ของตลาดมองว่าเป็นปลาราคาถูกนะครับ แต่สิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าเกิดเรามันก็ค่อยขยับนะครับ การบริโภคเนี่ยนะครับให้เป็นในรูปแบบที่มันง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภคนะครับ มันสามารถที่จะเข้าไปในตลาดใหม่ที่มันไม่เคยไปครับ ตลาดใหม่ที่มันไม่เคยไปก็คือในร้านอาหารนะครับไปใน ครัวของตามบ้านที่สามารถที่จะปรุงให้มันง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าคิดถึงปลาครั้งหนึ่งต้องนึกถึงก้างนี่จะถอดหัวออกยังไงต้องเอาก้างออกยังไงเอาเกล็ดออกยังไงท่านนึกท่านี้ปุ๊บก็ ลำบากแล้วครับมันไปไม่ได้นะครับ ทีนี้ อีกด้านหนึ่งที่เราเผชิญอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของต้นทุนสูง จริงๆเรื่องราคาอาหารที่ราคาสูงขึ้นเนี่ยนะครับประมาณย้อนหลังประมาณปีกว่าๆเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ทุกอุตสาหกรรมเจอครับไม่ใช่เพราะว่าปลานิล ใครเลี้ยงสัตว์น้ำก็จะเจอเพราะว่าโรงงานอาหารผลิตสัตว์ต้นทุนวัตถุดิบมันสูงขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผม เรียกว่าเป็นสิ่งที่ค้นพบใหม่แล้วกันก็คือว่า มันไม่ใช่เฉพาะว่าบ้านเราราคาสูงเพราะวัตถุดิบมันมีโครงสร้างบางอย่างที่ทำให้ต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์เราสูงกว่าประเทศคู่แข่งด้วย นะครับผมไปอินเดียมาผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากว่า อาหารที่คุณภาพเดียวกันเนี่ยเขามีต้นทุนต่ำกว่าเราประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันน่าคิดมากครับว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้นทุนอาหารสัตว์ต่อกิโลที่คุณภาพเดียวกันเราถึงสูงกว่าคู่แข่ง ในประเทศอื่นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราสูงกว่าเขาณในตัวที่มีสัดส่วนของต้นทุนผลิตอาหารไอ้ต้นทุนการผลิตปลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอาหารในต้นทุนผลิตเป็นคือต้นทุนผลิตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าปิดคุณก็ปิดประตูในการที่จะคิดส่งออกได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากมากในการที่จะแข่งขันเรื่องราคานะครับ status ถัดมาสิ่งที่เป็นปัจจุบันจริงๆก็คือ นะครับเกษตรกรเริ่มรู้สึกขาดความไม่มั่นคงในอาชีพละ หลายส่วนนะครับต้องเลิกเลี้ยงปลาต้องแขวนกระชังนะครับหลายส่วนเลี้ยงปลาบ่อก็ชะลอหรือว่าปรับเปลี่ยนไปใช้อาหารในราคาถูกลงเลิกใช้อาหาร นะครับเริ่มเปลี่ยนไปใช้ลำนะครับเอาแต่ลำกินแต่ลำก็ได้แต่สิ่งที่น่าตกใจสำหรับเกษตรกรนะครับคือตอนนี้ลำเนี่ยกิโลนึงประมาณสิบสี่ สิบห้าบาท ลำนะครับสิบสี่ สิบห้าบาทข้าวกิโลเท่าไหร่ครับ ยังตันหนึ่งเจ็ดแปดพันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นข้าวกิโลละหกเจ็ดบาทแต่ลำกิโลละสิบกว่าบาทถามว่าถึงแม้เป็นวัตถุดิบในประเทศนะครับแต่พอวัตถุดิบที่ใช้หลักๆไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองเป็น สิ่งของที่ต้องนำเข้าทั้งหลายเนี่ยมันสูงสุดท้ายเขาก็ถูกดึงไปอยู่ดีลำเนี่ยถูกเอาไปทดแทนก็เป็นไปตามความต้องการตลาดมันก็จะราคาประหยัดราคาปรับขึ้น นะครับก็จะต้องแข่งขันกันมากขึ้นนะครับในขณะที่ราคาตลาดมันไม่ไป นะครับอยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเดินไปข้างหน้าเรามองเรื่องนี้ครับเราอยาก พัฒนาเรื่องการส่งออกให้เป็นตลาดพรีเมียมเราจะไม่แข่งขันในมุมราคาต่ำ คือถ้าราคาต่ำ ผมบอกเลยคนสู้ไม่ได้มีหลายคนที่เขาทำต่ำกว่าเราแน่นอน นะครับแต่เราต้องใช้จุดแข็งที่เรามี ในการพัฒนาตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง traceability เรื่องความเรื่องความเชื่อมั่นในคุณภาพของ การผลิตอาหารอาหาร จากทะเลของเรานะครับสัตว์น้ำเรา นะครับรวมไปถึงการพัฒนารูปแบบการบริโภคใหม่ๆในประเทศนะครับ ซึ่งการที่จะทำอันนี้ได้ให้มันเป็นแบบนี้ไปอยู่ในตู้เย็นของ ของผู้บริโภคได้มันต้องพัฒนาอีกด้านหนึ่งไปด้วยกัน นะครับคือเรื่องของการทำ value added product นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาหัวไปทำน้ำซุปนะครับซึ่งตอนนี้มีจริงๆเราไปศึกษาเราดูแล้วแหละว่ามันมีคนที่ในต่างประเทศที่เขาสามารถใช้หัวเนี่ยหัวปลาไปทำน้ำซุปได้นะครับไปใช้ส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนหนังเอาส่วนเกล็ดนะครับจริงๆเกล็ดที่ไปทำคอลลาเจนได้เลยนะครับผมรับว่าหลายท่านสาวๆเนี่ยทานคอลลาเจนอยู่ก็อาจจะมาจากเกล็ดปลานี่แหละ นะครับแล้วจริงๆมันมีตลาดอยู่แล้วด้วยนะครับรอแค่ volume ปริมาณเพื่อจะรวบรวมส่งเท่านั้นเอง นะครับหรือ การใช้กระดูกไปทำไบโอแคลเซียม ซึ่งจริงๆมีงานวิจัยของสวทชออกมาแล้ว นะครับทำได้เหลือตลาดต้องพัฒนาตลาดต่อนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับคือไขมันที่ท้องนะครับ ก็สามารถที่ไปทำไบโอดีเซลหรือเป็นอาหารสัตว์ได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับคือหนัง อันนี้ผมว่าเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับนักวิจัยที่อยู่ที่ห้องนี้นะครับ ถ้าสนใจผมเห็นมี งานวิจัยที่เขาทำมานานแล้วนะครับ ประมาณ ห้าหก ปีแล้วที่บราซิล นะครับหนังเนี่ยในการ รักษาผู้ป่วยที่เกิดจากแผลไฟไหม้นะครับ แล้วมันดีกว่า bandage ทั่วไปนะครับ เพราะว่า bandage ทั่วไปคุณต้องเปลี่ยน ต้องถอดออกนึกถึงคนไฟไหม้แผลไหม้เนี่ยมันถอดแล้วมันมันมันเจ็บนะครับ แต่เขาใช้หนังปลานิลเนี่ยซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงกว่านะครับ แล้วมีคอลลาเจนสูงมันสามารถ เข้าไปทดแทน bandage อันนั้น แล้วก็สามารถทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้แต่ว่าต้องใช้ขบวนการอีกเยอะในการศึกษาเรื่องนี้นะครับ แต่มันทำมีงานวิจัยทำได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณอมรมากเลยครับ